เดือนนี้ที่ขอนแก่นมีเทศกาลวันไหล 5-7 มกราคมที่ผ่านมา จัดที่ข้างหอกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น มันก็จะมีเวทีการแสดง เรากำลังนั่งทานอาหารอยู่ในโต๊ะกลมที่เขามีให้ เด็กวัยรุ่นสองคนก็เดินถามโต๊ะนั้นโต๊ะนี้ว่า โต๊ะมีที่ว่างไหมคะ เราได้ยินเด็กน้อยถามโต๊ะอื่น ก็เลยบอกว่าหนูมานั่งด้วยกัน พอมานั่งก็คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้จนฮู้ว่าเด็กสองคนนี้เป็นเพื่อนกับลูกศิษย์ ก็เลยถามว่าพวกหนูเรียนหยังอยู่ไส อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเรียนอาชีวะ อีกคนหนึ่งก็ว่าหนูพักออกมาหาเงิน เดี๋ยวหนูค่อยเรียนต่ออีกที หนูหาเงินวิธีใด น้องนิวก็เลยตอบว่าหนูร้อยสร้อยแขนขาย เซ็นตามภาพราคา 59 บาท ท่านใดสนใจก็สั่งได้ นอกจากร้อยสร้อยแขนขาย น้องนิวยังมีความสามารถในงานด้านศิลปะ ภาพแรกที่ขึ้นมาคือภาพที่น้องนิววาด รับจ้างวาดภาพ เริ่มต้นตั้งแต่ 200 บาทขึ้นไป นอกจากวาดภาพตามสั่งแล้วยังเอาความสามารถด้านศิลปะนั้นมาประดิษฐ์ วาดภาพในพวงกุญแจ วาดภาพเพื่อทำผลิตภัณฑ์เป็นกระเป๋าต่างๆได้ ท่านมาชมกันเด้อว่าน่าส่งเสริมเด็กน้อยคนนี้บ่ พอเห็นแล้วก็ถืกชะตาว่า โอ้ น่าจะมาทำคลิปเพื่อเผยแพร่ให้ทุกคนได้รับทราบว่าเด็กเขามีความสามารถที่เราควรส่งเสริมอย่างยิ่ง มาเบิ่งกันเด้อว่าเด็กเขาทำอะไรได้บ้าง วันที่เจอกันขนาดว่าไปเบิ่งวงดนตรี วงดนตรียังบ่เล่น เอางานขึ้นมาทำ เห็นแล้วชื่นชม เป็นคนที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จริงๆ เป็นตาส่งเสริมท่านใดอยากสนับสนุน มีเบอร์โทรติดต่อได้เด้อ อยากร้อยสร้อยแขน หรือมีไอเดียที่จะทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ แต่ยังขาดรูปภาพ ติดต่อน้องนิวไปได้เลย เบอร์โทรตามนี้นะคะ
091 ค่ะ 840 7504 เบอร์โทร
091
ค่ะ 840
840
ค่ะ 7504
7504 จ้าจ้ามาชื่นชมผลงานน้องนิวกันค่ะ
ค่ะ
สนใจอย่าลืมนะคะ โทรมาติดต่อน้องเพื่อใช้บริการ อุดหนุนน้อง น้องจะได้มีรายได้เพื่อเก็บเงินไว้เรียนในปีหน้านะคะ
หลังรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ